สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MMP สอนสร้างสื่อนะครับ วันนี้นะครับช่อง MMP สอนสร้างสื่อนะครับ มีเคล็ดลับดีๆมาให้กับคุณครูนะครับ ซึ่งคุณครูหลายท่านนะครับ ใช้ในช่วงออนไลน์นี้นะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ จะใช้ Google Form นะครับในการทำแบบทดสอบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อคำถามแบบการตอบ การพิมพ์ข้อความหรือเป็นข้อความที่ใช้การเลือกนะครับ คุณครูนะครับก็จะต้องไปที่ Spreadsheet เพื่อไปดูฐานข้อมูลที่นักเรียนส่งมาถูกต้องไหมครับ แต่ทีนี้นะครับผมมีวิธีใหม่ๆนะครับ มาโดยการให้คุณครูใส่โค้ดนะครับ และจะมีการแจ้งเตือนภายในกลุ่ม คุณครูสามารถลงในกลุ่มไลน์ที่มีนักเรียนได้ หรือในกลุ่มที่คุณครูอยาก เรียกว่าอะไรครับ ในกลุ่มที่คุณครูต้องการจะ อยู่เพียงคนเดียวและรู้เพียงคนเดียวนะครับ คุณครูสามารถทำได้ตามไปในคลิปนี้นะครับ ปุ่มแรกนะครับให้คุณครูมาที่ 6 จุดนะครับ มาที่ฟอร์ม และแล้วคุณครูก็ มาที่ปุ่มตัวนี้นะครับ ตัวว่าง หลังจากกดเข้าไปเลยครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ฟอร์มไม่มีชื่อให้เปลี่ยนเป็นแบบ ทดสอบ แล้วมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้พิมพ์ตรงนี้เป็นชื่อ สกุล ชื่อสกุล เขียนผิดนะครับ สกุล แปลงให้เป็นคำตอบสั้น และกดเป็นจำเป็น เป็นชั้นที่คุณครูสอนนะครับ คุณครูใส่ไปเลย อันนี้ผมยกแค่2ตัวอย่างนะครับ เป็น 1/1 และ 1/2 อันนี้จะไม่ให้นักเรียนเขียนนะครับ จะให้นักเรียนเลือกนะครับ ต่อมานะครับเป็นเลขที่นะครับ จะให้นักเรียนกรอกเองนะครับ เป็นคำตอบสั้น ต่อมานะครับคุณครูสามารถเพิ่มคำถามได้เลย แต่อันนี้ผมจะแยกส่วนนะครับ ขอแยกส่วนละกัน ส่วนแรกจะเป็นส่วนลงทะเบียน ส่วนที่2จะเป็นส่วนชื่อนะครับ ส่วนนี้จะให้เป็นส่วน แบบทดสอบ ต่อมานะครับให้กดบวกส่วนนี้นะครับ เพื่อเพิ่มข้อคำถาม และเขียนเป็น 200 บวก 500 ครับ เท่ากับ ให้นักเรียนตอบ นะครับ เป็นคำตอบสั้น ต่อมา เปลี่ยนแค่ตัวหน้าก็พอนะครับ 3 กับ 6 เป็นเท่าไหร่ ตามนี้เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างสัก 3 ข้อนะครับ ตัวนี้จะเป็น 400 บวกกับ 400 เท่ากับเท่าใด คำตอบสั้น มาที่การตั้งค่างานแบบทดสอบ ตั้งเป็นทำแบบทดสอบ ประกาศคะแนนทันทีหลังส่งคำตอบกดตัวนี้นะครับ หรือ ให้ตรวจสอบด้วยตนเองภายหลังจาก นะครับ ภายหลัง ก็คือหลังจากตรวจสอบด้วยตนเองคือเปิดการรวบรวมไว้ที่ Gmail ของนักเรียนที่ลงนะ ต่อมานะครับคำตอบที่ผิดคำตอบที่ถูกให้เห็นแค่ค่าคะแนนพอว่าได้เท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นกดบันทึกครับ แล้วมาเฉลยครับ ข้อนี้ก็เฉลยไปเลยครับคำตอบที่ถูกต้องคือ 700 เสร็จสิ้นข้อนี้ให้ 1 คะแนน เสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้มาให้เป็น 1 คะแนน ตรงนี้เป็น 900 นะครับ อันนี้นะครับลืมบอกนะครับทำเครื่องหมายตอบคำตอบอื่นๆว่าทั้งหมดไม่ถูกต้องนะครับ ถ้านอกจากคำตอบที่เราให้เอาไว้นะครับ ทำแบบนี้นะครับ คุณครูจะเอากี่ข้อก็ได้นะครับ แต่ว่าคะแนนเป็น 0.5 ไม่มีนะครับ อย่างของผมนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วให้คุณครูนะครับมาที่ปุ่มนี้นะครับ สร้าง Spreadsheet สร้างใหม่เลยก็ได้นะครับ หรือบางคนไม่สร้างก็ได้ ย้ำว่าไม่สร้างก็ได้นะครับ แต่บางคนต้องการหลักฐาน บางคนข้อคำถามยาว คำตอบยาว ซึ่งในไลน์อาจจะให้ข้อมูลมาไม่ครบ จำเป็นที่จะต้องเข้ามาดูในแบบทดสอบ ในของ Google Sheet หรือ Spreadsheet นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะมี ลิงก์ตัวนี้นะครับ เป็นการลงทะเบียนผ่าน Google Form ก็คือให้แจ้งเตือนทางไลน์นะครับ ผมมีมาให้แล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะก๊อป ลิงก์อันนี้นะครับไว้ใต้คลิปนะครับ ครับต่อมานะครับ ให้คุณครูนะครับมาที่ฟอร์มนะครับ แล้วมาที่ปุ่มนี้นะครับ 3 จุด นะครับ แล้วไปที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์ ปึ๊บ คลิกไปเลยครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับรอเน็ตผมสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาก๊อป ตัวโค้ดตัวนี้นะครับ ที่ผมจะทิ้งพวกลิงก์เอาไว้นะครับไว้ใต้ คลิปวิดีโอนะครับ อย่างแรกนะครับมาถึงนะครับก็จะได้แบบนี้ให้เราสร้าง ชื่อใหม่เป็น แบบทดสอบ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ให้ตรงกับชื่อกลุ่มด้วยนะครับ แบบทดสอบ แล้วเราก็ลบตัวโค้ดฟังก์ชันตัวนั้นทิ้งนะครับ แล้วกด Ctrl V เพื่อวาง หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณครูนะครับมาที่ตัวนี้นะครับ ส่วนของตัวนี้ ส่วนของฟอร์มนะครับ มันไม่ได้นะครับ ส่วนของฟอร์มนะครับ คุณครูจะสังเกตเห็นว่า นี่นะครับ หน้าหนึ่งที่มีลูกศรกระพริบอยู่นะครับ เป็น ID นะครับก๊อปตั้งแต่1นะครับ มาจนถึงตัว O ตัวนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ slash ข้างหน้า edit และ slash ข้างหลัง d อันนั้นคือ ID ให้คลิกขวาหรือ copy หรือไม่ก็ Ctrl C เพื่อ copy นะครับ หลังจากนั้นมาที่แท็บของ script มาที่ form ID ครับ แล้วก็มากด Ctrl V เพื่อวาง form ID นะครับ หลังจากนั้นนะครับมาดูที่ส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นส่วนของใส่โทเค็นของกลุ่มไลน์ที่ใช้งาน ซึ่งเรายังไม่มีถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผม จะขอให้คุณครูนะครับ มาใส่ข้อความแจ้งเตือนตรงนี้ก่อนบรรทัดที่ 9 นะครับ ใส่ข้อความแจ้งเตือนตรงนี้นะครับว่า มีนักเรียน แล้วแต่ของคุณครูเลยนะครับ มีนักเรียนทำแบบ ทดสอบมาแล้ว ตั้งชื่อให้ได้นะครับ จากน้อง ปุ๊ก ปิ๊ก นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีข้อความต่างๆของเราให้นะครับ ข้อมูล ต่อมานะครับ การทำลาย โทเค็นนะครับ ให้เราไปที่ Line Notify ไม่ทราบว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ LINE นี่นะครับ Line Notify ตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูชื่อนะครับ LINE NOTIFY นะครับ หลังจากนั้นนะครับเข้ามาแตะที่ลิงก์อันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง Line Notify ตัวนี้เอาไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับ หลังจากนั้นกดเข้าสู่ระบบครับ ตัวนี้นะครับ เราก็แค่ใส่รหัสGmail ของเราและ Password Line ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ และกด Login นะครับ ตัวนี้ อย่างเมื่อกี้นะครับ คือผมได้ใส่เอาไว้แล้ว และให้เครื่องมือจำเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเปิดมาที่ LINE เนาะ เปิดมาที่ LINE นะครับ แล้วถ้าในโทรศัพท์นะครับ จะไปหาที่กลุ่ม คำว่ากลุ่มนะครับ แล้วกดที่กลุ่มมา แล้วมาสร้าง กดสร้าง create chat กลุ่ม ซึ่งในคอมนะครับ อันนี้ผมทำในคอมนะครับ ก็จะมีปุ่มนี้มาให้นะครับ กดสร้าง แล้วกด กลุ่มแชท ไม่ Open Chat นะครับ แล้วมาตั้งชื่อกลุ่มเป็น กลุ่ม แป๊บหนึ่งนะครับ แบบทดสอบก็ได้ครับ แบบทดสอบ ตั้งชื่อว่าแบบทดสอบแล้ว และเราก็จะมาสังเกตเห็นว่า ของเรานะครับ มันจะมี ปุ่ม notify ตัวนี้มาให้นะครับ เป็น Line notify หลังจากเราสมัครเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเขาเข้าไป เพื่อทำการตรวจสอบ หลังจากที่เพิ่มเขาแล้วนะครับ ก็จะมีกลุ่มนี้ถูกต้องไหมครับ ให้ทุกท่านจำโปรไฟล์เอาไว้นะครับสำหรับคนที่สร้างกลุ่มแล้ว แต่ว่า ยังไม่มี Line Notify อยากเอาเข้าท่านดึงเข้าได้เลยครับ หลังจากเข้าแล้วให้ท่านมาที่ ส่วนของตัวนี้ และให้ท่าน มากดเลือกส่วนนี้ครับ หลังชื่อของท่าน แล้วมาที่ My Page และให้ท่านมาที่ Generate Token และท่านมาเลือกกลุ่มของท่านครับ หลังจากนั้นพิมพ์ว่าแบบ ทดสอบชื่อกลุ่มนะครับ Generate Token จากนั้นอันนี้คือโทเค็นที่เราต้องไปใส่ในโค้ดนะครับ ให้กด copy อย่างครับ copy แล้วกด close หลังจาก close นะครับ เรามาส่วนของตรงนี้ครับ บรรทัดที่ 24 นะครับ บรรทัดที่ 24 ให้เราก๊อปตรงนั้นทิ้ง ท่านสังเกตเห็นว่ามันจะมีส่วนของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอกู้แป๊บหนึ่งนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้ลบทิ้งไปหน่อย นี่นะครับ มันจะมีตัวนี้อยู่ เนี่ย มันจะเป็นตัวคอมมาเอาไว้นะครับ ให้เราเอาแค่เลข 9 จนถึงตัว Q นี้ หรือ Q ถึงเลข 9 นะครับ แล้วกด Ctrl V คือโทเค็นที่เรา Copy มาจากในส่วนของตัวนี้นะครับ Copy มาใส่เรียบร้อยแล้วครับ ท่านทำยังไงต่อ ให้ท่านกดบันทึก ท่านเลือกฟังก์ชันเป็น on form submit และกด ตัวสามเหลี่ยม เพื่อให้มันทำงาน หลังจากนั้นมันจะขึ้นมาให้ท่านกดตรวจสอบสิทธิ์อย่างเช่นเมื่อกี้นะครับ และท่านก็รอ ท่านเลือกบัญชีให้ตรงกับบัญชีที่ท่านเลือกของ Google Form ที่ท่านทำ อย่างของผมนี้ใช้ของ Music Channel ช่องนี้ปกตินะครับ ก่อนที่จะมาทำช่องใหม่คือผมมาทำเป็นช่องเพลงก่อน ซึ่งมันไปไม่รุ่ง มันจะติดลิขสิทธิ์ ผมเลยมาทำในส่วนนี้แทนนะครับ หลังจากที่เรากดมาแล้วนะครับ ก็จะให้มากดที่ขั้นสูง และไปที่แบบทดสอบไม่ปลอดภัย หลังจากนั้นนะครับ รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้กดอนุญาต หลังจากท่านกดอนุญาตแล้วนะครับ ก็ เห็นไหมครับ มันจะเขียนว่าชื่อไฟล์โค้ดบรรทัดที่ 7 ไม่ถูกต้อง ซึ่งไม่ถูกต้องอย่างไร เราไม่ต้องสนใจครับ ให้เรากดเล่นเลย หลังจากนั้นนะครับ แสดงว่าเขาเชื่อมกันหรือยัง ให้เราไปที่แบบทดสอบของเรา และกดมาที่เครื่องหมายลูกตาเพื่อแสดงตัวอย่าง แล้วก็ใส่ชื่อครับ อย่างอันนี้ผมจะใส่เป็นนามสมมุตินะครับ เป็นเด็กชาย สมศรี มีเงิน ชั้นม.1/2 เลขที่ 4 ถัดไปครับ อันนี้ได้เท่าไหร่ นักเรียนตอบ 700 300 เป็น 900 ส่วนตรงนี้เป็น 800 นักเรียนตอบถูกกดส่ง นักเรียนก็ดูคะแนนครับ นักเรียนก็ดูคะแนนได้ปกติ นักเรียนได้ 3 เต็ม แต่ซึ่งของคุณครู ทำยังไงครับ ของคุณครูจะมีการแจ้งเตือนภายในกลุ่มครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ผมขอไปอัปเดตในส่วนของตัวนี้สักครู่หนึ่งนะครับ ขอดูสักครู่หนึ่ง ในส่วนของตัวนี้ก็ไม่ผิดเนาะ การทำงานของซอฟต์แวร์ ผิด อ๋อ ขออภัยนะครับ ผมลืมให้คุณครูมาที่นาฬิกา ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่เขาก็จะมีการแจ้งเตือนมาแล้วนะครับว่า มีนักเรียนทำมาได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ยังไงนะครับ อันนี้คือข้อคำถามของเรา อันนี้คือคำตอบที่นักเรียนตอบนะครับ ด้านหลัง จะรู้หมดเลยครับ มีชื่อ มีชั้น มีเลขที่นะครับ แต่ว่าทีนี้ อยากให้เขาส่งเลยหลังจากที่นักเรียนส่งงานมา หลังจากที่คุณครูได้มากดตัวนี้แล้ว ตัวนี้นะครับ มันก็จะเด้งมาสู่หน้านี้ ให้คุณครูเพิ่ม trigger แจ้งเตือนทันที มาที่แหล่งที่มาคือจากฟอร์ม เลือกประเภทเหตุการณ์เมื่อส่งฟอร์ม บันทึก มันจะมีหลังจากเสร็จตรงนี้นะครับ มันจะมีแท็บขึ้นมารอสักครู่หนึ่งนะครับ มันจะมีแท็บขึ้นมาเลยครับว่า คุณได้สร้างฟอร์มมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองทำต่ออีกสักรอบหนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เป็นเด็กชายสมศรีมีเงิน ไม่ใช่มีทองดีกว่า เดี๋ยวมันซ้ำกันเนาะ เลือกชั้นเป็นอยู่1/1แล้วกันเลขที่ 5 ใกล้เคียงกันหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> ต่อมานะครับเป็น 700 เหมือนเดิมครับ อันนี้ตอบ 500 อันนี้ผิดแล้วกันนะ อันนี้ 800 ส่งครับ คุณครูสามารถปรับใช้ได้ทั้งประถมและมัธยมนะครับ มันจะเลื่อนขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ หลังจากตรวจสอบ ส่งมาโดยทันทีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบเกี่ยวกับการทำการส่งงานแบบออนไลน์นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณคุณครูที่รับชมรับฟังและติดตามนะครับ ใครที่ยังไม่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก่อนนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ และคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ